สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกลับมาเจอกับตู่ Soundtiss อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะตู่ก็ไม่ได้มาแต่งหน้านะคะ ตู่จะมารีวิวคุชชั่นตัวหนึ่งนะคะ ที่ตู่ก็เพิ่งได้มาใหม่นะคะ ก็คือตัวนี้นั่นเอง Shiseido นั่นเองนี่คือจริงๆนะคะ ตัวนี้เนี่ยตู่ก็ได้ทำการรีวิวไปแล้วเมื่อปีที่แล้วนะคะ ก็คือเป็นตัวสีดำตัวนี้นะคะ เป็น Shiseido เหมือนกันเนาะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยตู่รีวิวไปเมื่อปีที่แล้วในลุคแต่งหน้าคริสต์มาสนะคะ ก็ย้อนกลับไปดูกันได้เนาะ แต่ว่าตอนนี้นะคะเขาก็ได้ทำการออกตัวใหม่ออกมานะคะ เป็นตัวตลับสีขาวแบบนี้นะคะ เจ้าตัวใหม่เนี่ยมันแตกต่างจากตัวเก่ายังไงนะคะ ก็เดี๋ยวตู่ลืมบอกนะคะ ว่าตัวเก่าเนี่ยตู่ใช้เบอร์ N3 นะคะ เป็น Natural 3 นะคะ ส่วนตัวนี้เนี่ยตู่ใช้ Golden 4 นะคะ เป็นเบอร์ G4 เนาะก็ รู้สึกว่าตัวเก่าเนี่ยมันจะขาวกว่าหน้าตู่ไปนิดนึง คือเมื่อก่อน ก็ต้องยอมรับว่าเมื่อก่อนก็เป็นคนทาหน้าลอยในระดับนึง <laughs> เมื่อก่อนจะพลาดมากคือแบบเมื่อก่อนไม่รู้ตัวเลยว่าเป็นคนที่แบบว่าทาหน้าลอยอะไรเงี้ยแต่ว่าก็เริ่มมีคนคอมเมนต์ว่าพี่ตู่แต่งหน้าลอยจังเลยค่ะ ก็เลยย้อนกลับไปดูแบบเฮ้ยจริงว่ะเมื่อก่อนแต่งหน้าลอยมากแต่ว่าตอนนี้ไม่ลอยนะคะ ตอนนี้ปรับปรุงตัวแล้ว <laughs> เดี๋ยวเรามาลงคุชชั่นให้ดูก่อนครึ่งหน้าละกันเนาะจะได้เห็นความแตกต่างนะคะ คุชชั่นตัวใหม่นะคะเขาก็ยังใช้เทคโนโลยีชื่อว่าเดี๋ยวก่อนนะจดไว้ชื่อมันยาวมาก Synchronization นะคะทุกคนมันจะช่วยทำให้เวลาที่ลงไปแล้วเนี่ยผิวเรามันจะดูกระจ่างใส มันจะดูเปล่งประกายดูผิวสุขภาพดีจากภายในเลยโอเคเดี๋ยวเราลองกดไปที่หน้านะ ชึบชึบ ค่อยๆกดนะคะ อันนี้คือตอนแรกเนี่ยตรงนี้เนี่ยสังเกตใช่ไหมก่อนที่ลงไปมันจะเป็นรอยแดงๆนิดนึง อันนี้คือ ปกปิดได้ค่อนข้างโอเคแล้วดูอ่ะซูมไม่ใกล้อุ้ยอายจังรอยสิวเยอะมาก คือปกติช่วงนี้นะถ้าเกิดตู่ใช้รองพื้นก็คือตู่จะลงคอนซีลเลอร์ไปก่อน แล้วก็ลงรองพื้นปุ๊บ แล้วก็ลงคอนซีลเลอร์ทับอีกอันนึง ซึ่งตู่รู้สึกว่ามันหนามากอะไรเงี้ย ตู่เป็นคนที่ผิวเข้มนะคะ พอเราเป็นรอยสิวเนี่ย มันจะเข้มมาก มันจะแบบเห็นชัดมาก คือแบบ เสียใจมาก ในอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ คือตู่ว่ามันปกปิดค่อนข้างโอเคในระดับหนึ่งนะ เนี่ยพวกรอยแดงตอนแรกตรงนี้จะมีรอยแดงนิดหนึ่งนะคะอ่ะเดี๋ยวเราลองปิดจมูกดู อ่ะ ตอนแรกตรงนี้นะคะ มันจะมีแบบว่าเป็นจุดเล็กๆๆๆๆนะ มันจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นรอยนะคะ ซึ่งตอนนี้มันหายไปแล้วนะคะ คือตู่จะบอกว่าไอ้พวกรอยที่มันแบบว่าเล็กๆรอยแดงที่มันไม่ได้ดำมากเลยมันปกปิดโอเคนะ แต่ถ้าเกิดอันไหนที่มันเป็นสิวที่มันนูนออกมาหรือว่าเข้มมากๆอะไรเงี้ย เราอาจจะต้องลงคอนซีลเลอร์กลบไปเพิ่มอีกนิดหน่อย แต่ว่านิดหน่อยนะคะไม่ต้องลงหนักมาก เพราะว่าตู่ค้นพบแล้วว่าข้อเสียของการลงคอนซีลเลอร์หนักๆก็คือ มันจะเป็นคราบ หายไปเกือบหมดนะคะ ก็ยังมีรอยอยู่บ้างเล็กน้อยเนาะอ่ะซูมให้ดู อีกอย่างที่ตู่ชอบมากๆก็คือตัวนี้เนี่ยเขาเกลี่ยง่ายมาก แล้วก็ลงไปแล้วมันไม่ได้มีความรู้สึกที่มันหนามากแบบไม่ได้หนักผิวอะไรขนาดนั้น คือจริงๆเนี่ยนะแค่เรากดครั้งเดียวเราก็สามารถทาได้ทั้งหน้าแล้วนะ เนื้อสัมผัสของเขาเนี่ยคะมันจะมีความแบบว่าชุ่มชื้นแต่ไม่ถึงขั้นหน้ามันอะไรเงี้ยเห็นไหมแบบหน้าเรามันจะดูแบบว่าเงาเงามันจะดู glow glow อะไรเงี้ยคือคุชชั่นตัวนี้เป็นคุชชั่นสาย glow นะคะถ้าเกิดใครที่ชอบความ matte เนี่ยอาจจะไม่ได้รักตัวนี้มากที่สุด แต่ว่าโดยส่วนตัวตู่แล้วเนี่ยตู่ค่อนข้างชอบ เพราะว่ามันให้ความรู้สึกที่ธรรมชาติดี มันไม่ได้ดู matte เกินไปอะไรเงี้ย ดูเนียนอะดูเป็นธรรมชาติ มันดูไม่โบกเกินไปนะ ส่วนตัวนี้นะคะ ที่แตกต่างจากตัวเก่าคือตัวนี้เขาผสม whitening ที่มันมีประสิทธิภาพสูงลงไปด้วย แล้วก็มีส่วนผสมของ antioxidant ด้วยนะคะ คือจริงๆเนี่ยนะตู่ตอนที่ตู่ลองเนี่ยมันเป็นจังหวะเหมาะมากๆเหมือนรู้นะคะ ก็คือตอนแรกจริงๆได้ตัวนี้มาสักพักแล้วยังไม่เคยได้เอามาลองใช้จริงๆจังแต่ว่าตอนนั้นตู่ไปทำ detox acne มานะคะ คือเดี๋ยวจะมาค่อยมาเล่าให้ฟังทีหลังนะ คือใครที่เป็นสิวเนี่ย ก็ไปทำตัวนี้มันก็โอเคนะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยพอตู่ทำแล้วเนี่ย หน้ามันจะมีความแบบแห้งนิดนึงนะคะ แล้วตู่เป็นคนหน้าผิวผสม แล้วช่วงนี้ผิวแห้งอยู่แล้ว พอไปทำดีท็อกปุ๊บหน้ามันแห้งกว่าเดิมอีกนะคะ ตอนนี้ตู่ก็เลยต้องใช้อะไรที่มันแบบไม่ได้ matte เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราใช้อะไรที่มันเป็น matte matte เนี่ย มันจะเห็นความขุยของผิวแบบชัดเจนมากอะไรอย่างนี้ แล้วคือพอตู่ลองใช้อันนี้วันแรกคือไม่ได้เวอร์นะ แต่ประทับใจมาก เพราะว่าผิวตู่เนี่ยมันจะแห้งตรงบริเวณหน้าผาก แล้วก็ตรงนี้นะคะ คือแต่ว่าพอลงคุชชั่นตัวนี้ไปเนี่ย มันทำให้ผิวเรามันดูไม่แห้งอะ่ะ ไอที่มันลอกๆเนี่ยคือมันแบบ มันหายไปค่อนข้างเยอะเลยอะส่วนเรื่องความคุมมันเนี่ยนะคะ คือต้องบอกก่อนว่าตัวนี้อย่างที่บอกไปว่ามันไม่ใช่เป็นคุชชั่นสาย matte แต่มันเป็นคุชชั่นสายหน้าฉ่ำชุ่มฉ่ำอะไร มันไม่ทำให้หน้าของเราหมองหรือว่าหน้า drop นะคะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยตอนนั้นตู่ไปอีเวนท์ที่พารากอนนะคะ คืออีเวนต์ตอน6โมงเย็นแต่ตู่ไปตั้งแต่ประมาณบ่ายตอน3โมงนะคะ ไปร้องคาราโอเกะกับพี่ๆแล้วก็มางานต่อโดยที่ตู่ไม่ได้ซับหน้าเลย ไม่ได้ซับหน้าเลยแม้แต่นิดเดียวอาจจะมีซับบ้างตรงบริเวณจมูกอันนี้เพราะว่าจมูกเป็นคนจมูกมันนะคะ งงไหมหน้าผากแห้งแต่จมูกมัน <laughs> นั่นแหละจมูกมันเราก็เลยซับแค่ตรงนี้ส่วนบริเวณอื่นเนี่ยตู่ไม่ได้ซับเลยนะคะ ตู่ก็ถึงประมาณ4 ทุ่มก็มาเช็คหน้าอีกทีก็คือก็ยังโอเคอยู่นะคะ อาจจะมีบันบ้างบางครั้ง เพราะว่านะมันเป็นสายหน้า glow มันไม่ใช่หน้า matte มันอาจจะมีแบบว่ามีความแบบ เริ่มมันๆขึ้นมานิดหน่อย แต่มันก็ไม่ถึงกับเยิ้มจนแบบฉันต้องซับด้วยแป้งพับอะไรเงี้ยแต่คือแค่ตบแป้งฝุ่นไปนิดหน่อยก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ อ่ะนี่ดู เห็นไหมคะว่าหน้าผากเนี่ยมันก็ยังมีแบบว่ามีรอยอยู่บ้างนะ นี่ มีเห็นจางๆนะคะ ก็เดี๋ยวลงคอนซีลเลอร์ทับไปนิดนึงก็น่าจะโอเคแล้ว นี่เสร็จแล้วนะคะ คือเห็นเลยนะว่าหน้ามันแบบมีความหน้าเงา หน้าเงามาก คือหน้าฉ่ำมากๆนะคะ โอเคสรุปนะคะว่าถ้าเทียบกับตัวเก่าแล้วเนี่ยตัวนี้เนี่ยนะคะ ก็คือจะมีเพิ่มตัว whitening ขึ้นมาเพื่อเพิ่มความกระจ่างใสนะคะ แล้วก็ ตัวใหม่ดีมาก มีเฉดสีเพิ่มด้วย <laughs> ดีใจมากเพราะว่าตัวเก่ามันน่าจะสว่างกว่าผิวตู่ไปนิดนึงนะคะ แต่ว่าตัวใหม่นี่คือแบบ เฮ้ยมันพอดีกับผิวตู่มากๆนะคะแล้วคือมันโอเคมากๆ แต่ตู่รู้สึกว่าตัวเก่าเนี่ยนะมันจะมีความ glow มากกว่าตัวใหม่แล้วตัวใหม่เนี่ยมันจะ glow แบบพอดีพอดีตัวเก่านี่คือแบบว่างานฉ่ำเลยอะแบบว่าผิว glow dewy
เอเชีย
สุดอะไรอย่างงี้ ส่วนเรื่องคุมมันเนี่ยตู่ว่าโอเคทั้งสองตัวนะคือไม่ทำให้หน้าตู่เยิ้มถือว่าโอเค Shiseido ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็น่าเอาไปลองใช้นะคะ คลิปนี้ก็พูดมาเยอะมากเลยเนาะก็โอเคทิ้งท้ายไว้ด้วยอย่างนี้ดีกว่าหน้าเงาๆอย่างนี้แต่จริงๆถ้าลงแป้งพับไปเนี่ยมันก็ matte ได้นะจริงๆ หรือจะให้ลองท้ายดูแล้วควรท้ายดูไหมโอเค เดี๋ยวเราลองลง แป้งพับไปสักนิดนึงละกันเนาะเผื่อหลายๆ คนอยากรู้ว่าลงแป้งพับแบบ matte ไปเนี่ยหน้าเราจะ matte ไหมคะ อ่ะนี่ลงให้ดูแล้ว หน้าเราก็จะ matte ได้นะคะ ถ้าเราอยากได้ความ matte เพิ่มเข้าไปนะคะ เราก็อาจจะลงแป้งพับหรือว่าแป้งฝุ่นที่มันทำให้หน้า matte ลงไปก็ได้หน้าเราก็จะแบบว่ามีความ glow แบบพอดีนะคะเนี่ยเห็นไหมข้างนี้คือ matte แหละข้างนี้ก็คือยังเงาตามฉบับ cushion อยู่นะคะ เดี๋ยวเราทาให้หน้าเลย นี่ matte แล้วนะคะทุกคนโอเคนะ เผื่อมีคนถามว่าพี่ตู่คะมันจะทำให้มัน matte ได้ไหมถ้าเกิดหนูซื้อมาแล้วอะไรเงี้ยโอเค วันนี้บ่นเยอะมากซูมออกก่อนเดี๋ยวทุกคนตกใจหน้า ก็ โอเคทำไมหลายๆรอบก็โอเคนะคะ วันนี้ก็จบเพียงแค่นี้เดี๋ยวอันนี้จบจริง ๆแล้วนะคะ ไม่มีอะไรมาต่อแล้ว <laughs> หรือจะให้ลอง contour ต่ออันนี้ก็ไม่ไหวแล้วนะนี่เหมือนเป็น how to make up ไปแล้วนะคะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ